สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม 5 โมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น EP ที่ 270 แล้วนะคะ วันนี้นะคะทางช่องกลับมาสมนาคุณกับทุกๆท่านนะคะ ด้วยราคาเบาๆ 200 ทุกองค์ทั้งคลิปพร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะคะ 200 ทุกองค์ทั้งคลิปพร้อมส่งฟรีทั่วไทยค่ะ พระสวยพระเก่าพระใหม่พระเดิมมีมาให้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้มีพระสวยๆมีพระบ้านๆมาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรี ปี 2522 เนื้ออัมปาก้าสภาพสวย สวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อจวนนะคะ เนื้ออัมปาก้าสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะน่าใช้น่าบูชานะคะ กับราคาเบาๆ 200 เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุ 94 ปีหลวงพ่อทบวัดชนแดน จังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2517 เนื้อฝาบาทสภาพดี สภาพดีแบบนี้ก็น่าเก็บน่าใช้ค่ะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อทบเนื้อฝาบาทนะคะ สภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่ 200 ค่ะ ราคาเบามากเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระชัยหลังช้างหลังพปรปี 2530 เนื้อฝาบาทกระไหลทองปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ ด้านหลังจะเป็นพปรนะคะ เหรียญสวยเหรียญเดิมค่ะวันนี้เราก็จัดมาถึง2เหรียญนะคะ สวยทั้งคู่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยเดิมทั้งคู่นะคะ ค่ะสำหรับเหรียญพระชัยหลังช้างนะคะ ด้านหลังเป็นจปรนะคะ สวยๆเดิมๆก็จะอยู่ที่เหรียญละ 200 ค่ะ แต่ถ้าท่านใดรับคู่ก็จะอยู่ที่ 400 นะคะ ได้หมดนะคะ เลือกองค์ไหนรับองค์ไหนรับเดี่ยวรับคู่ได้หมดนะคะ สวยทั้งคู่ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นแหวนพิรอดหัวตะกร้อสมเด็จพระศรีเมืองทอง วัดต้นสน จังหวัดอ่างทอง เนื้อทองเหลืองกะไหล่ทอง สภาพสวย สภาพเดิมๆเลยนะคะ สวยค่ะ ก็จะมีวัดบอกอยู่ด้านในนะคะ แล้วก็ชื่อนะคะ สวยนะคะ เหลืองสวยมากเลยนะคะสำหรับวงนี้ค่ะสำหรับแหวนพี่รอดนะคะ หัวตะกร้อสวยๆเดิมๆวงนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระไพลีพ่ายฤทธิ์รศ200หลัง9รัชกาลวัดบวรนิเวศกรุงเทพกะไหล่ทองสภาพสวยปลุกเสกพิธีใหญ่ เหรียญสวยเหรียญดีพิธีใหญ่ก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ สำหรับเหรียญไพลีพ่ายฤทธิ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหนุมานวันทาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินจังหวัดลพบุรีปี 2539 เนื้อทองเหลืองตอกโค้ดสภาพสวย สภาพสวยนะคะ ค่ะสำหรับหนุมานวันทานะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงฝังตะกรุดหลันยันดวงหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพไม่ทราบปีสร้างสภาพดีมาก สภาพดีนะคะน่าเสียดายไม่ทราบปีสร้างค่ะ ค่ะสำหรับพระปิดตาหลวงปู่ดูนะคะสภาพดีองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นตะกั่วปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดอยุธยาไม่ทราบปีสร้างสภาพดีมาก ไม่ทราบปีสร้างนะคะแต่สภาพดีค่ะนะเก็บหน้าใช้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับตะกั่วปั๊มรูปเหมือนหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะนะเก็บหน้าใช้นะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญลูกไข่หลวงปู่ดู่วัดสแกจังหวัดอยุธยาปี 2520 เนื้อกระไหลทองสภาพสวย สภาพสวยเดิมค่ะ น่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงปู่ดูนะคะกระไหลทองสวยๆเดิมๆเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อพระเจ้าตากสินมหาราชเนื้อทองเหลืองกระไหลทองสภาพสวย สภาพสวยนะคะกระไหลทองสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับรูปหล่อพระเจ้าตากสินกระไหลทองสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือน93ปลดหนี้เสาห้าหลวงปู่นินวัดคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาปี 2525 สภาพสวย สภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะ วันนี้ทางช่องก็จัดมา2องค์นะคะสวยทั้งคู่ค่ะ สวยเดิมนะคะสภาพเดียวกันค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนนะคะเสาห้าหลวงปู่นินสภาพสวยเดิมๆก็จะอยู่ที่องค์ละ200ค่ะถ้าท่านใดรับคู่ก็จะอยู่ที่400นะคะเลือกได้นะคะยิ่งเก็บยิ่งดีนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปู่วัดกกกากรุ่น4ปี 2535 จังหวัดสมุทรสาครเนื้อทองแดงสภาพสวย สภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อปู่วัดกกกากรุ่น 4 ปี 2535 สวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญพระลีลาหลวงพ่อรวยวัดท่าเรือจังหวัดระยองปี 2536 เนื้อทองแดงรมดำสภาพสวยสวยเดิมนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะผิวสวยผิวเดิมผิวเต็มค่ะ ค่ะสำหรับพระลีลานะคะสวยๆเดิมๆหลวงพ่อรวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจันลอยหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพปี 2524 สภาพสวยหายากหายากนะคะน่าใช้น่าเก็บ เห็นไหมคะถึงจะเป็นพระผงแต่พระสวยเดิมค่ะค่ะสำหรับพระผงจันลอยนะคะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อพ่วงวัดกกกรุงเทพปี 2537 เนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวย สภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหล่อหลวงพ่อพ่วงวัดกกกรุงเทพนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญใต้ ฮ่งจื้อซื่อกง หลังเจ้าพ่อเสือรุ่นแคล้วคลาดปลอดภัยปี 2539 กระไหลทองสภาพสวย สวยมากเลยนะคะสภาพสวยเดิมๆค่ะกระไหลเต็มสวยมากค่ะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมนะคะที่สำคัญเลี่ยมพลาสติกพร้อมใช้นะคะถ้าท่านใดรับไปก็สามารถใช้ได้เลยนะคะพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ค่ะสำหรับเหรียญใต้ห้องจื้อซื่อกงนะคะหลังเจ้าเสือนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะราคาถูกมากเลยนะคะน่าใช้น่าเก็บเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนขี่เสือหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมรุ่นอาเซียฝังพลอยปี 2537 สภาพสวยสวยมากเลยนะคะถึงจะเป็นพระผงแต่พระสวยค่ะพระสวยพระเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับพระผงรูปเหมือนขี่เสือหลวงพ่อเปิ่นนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระรูปเหมือนขี่เต่าหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมปี 2539 เนื้อทองผสมรมดำสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมน่าใช้น่าสะสมนะคะ ค่ะพระสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับพระรูปเหมือนขี่เต่าหลวงปู่หลิวนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรเนื้อทองผสมลงรักปิดทองสภาพดีมาก สภาพดีมากเลยนะคะลงรักปิดทองสวยเดิมค่ะ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรนะคะ เดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าสะสมนะคะ เดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี 2534 เนื้อทองแดงเทวฤทธิ์สภาพสวยกล่องเดิมสภาพสวยกล่องเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะสภาพเดิม 100% เลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ต่อโค้ดด้านหลังนะคะน่าใช้น่าเก็บค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญเจริญพรหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันนะคะเหรียญสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญไถ่ซ้วยเอี้ยวัดมังกรกำมลาไสย กรุงเทพปี 2546 กระไหลทองกล่องเดิมต่อโค้ดน่าเก็บน่าสะสมนะคะของเดิมๆพร้อมกล่องเดิมๆน่าใช้จริงๆค่ะค่ะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ เห็นไหมคะพระสวยพระเดิมนะคะค่ะสำหรับเหรียญไถ่สวยเอี้ยวัดมังกรกมาลาใสนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญอายุวัฒนมงคลหลวงปู่สวงวัดถ้ำผาพรหมสวัสดิ์ จังหวัดลพบุรีปี 2555 เนื้อทองแดงซาตินต่อโค้ดสภาพดีเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเหรียญสวยเหรียญเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับเหรียญ อายุวัฒนมงคลหลวงปู่สวงนะคะวัดถ้ำพรหมสวัสดิ์นะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะสวยเดิมนะคะพร้อมกล่องเดิมๆน่าใช้น่าสะสมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญเสาห้ารวยพญาไก่หลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2560 เนื้อกระไหลทองลงยาต่อโค้ดหมายเลขสภาพสวยเดิมค่ะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเห็นไหมคะเหรียญสวยมากเลยนะคะเหรียญเดิมๆน่าใช้น่าเก็บนะคะเหรียญสวยลงยาสวย น่าเก็บน่าสะสมนะคะค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกลงยาสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญชนะจนหลวงพ่อรวยวัดตะโกจังหวัดอยุธยาปี 2556 กระไหลทองลงยาตอกโค้ดกล่องเดิม สวยเดิมนะคะเดี๋ยวเราไปชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะค่ะเหรียญสวยมากเลยนะคะลงยาสีแดงสวยค่ะสวยเดิมน่าใช้น่าเก็บน่าสะสมนะคะ เห็นไหมคะสวยจริงค่ะ ค่ะสำหรับเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกนะคะจังหวัดอยุธยาต่อโค้ดกล่องเดิมสวยๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะสวยมากนะคะอย่าพลาดน่าเก็บน่าสะสมค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีหลวงพ่อปะกรวัดถ้ำผาเด่นจังหวัดสกลนครเนื้อโลหะกระไหลทองฝังพลอยกล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์ด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะสวยมากเลยนะคะพญาเต่าเรือนสวยค่ะ สวยจริงๆค่ะพร้อมห้อยได้เลยนะคะสำหรับชิ้นนี้นะคะค่ะสำหรับพญาเต่าเรือนมหาเศรษฐีหลวงพ่อประกรณ์วัดถ้ำผาเด่นนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าเก็บน่าใช้นะคะสวยๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นพระยอดขุนพลบุญยฤทธิ์รุ่นสร้างโบสถ์หลวงพ่อปกรณ์วัดถ้ำผาเด่นจังหวัดสกลนครปี 2553 ฝังตะกรุดทองตะกรุดเงินตอกหมายเลข 0925 กล่องเดิมน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะ พระสวยพระเดิมเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยเดิมค่ะฝังตะกรุดสองข้างเลยนะคะสำหรับตะกรุดนะคะ สวยมากนะคะค่ะสำหรับพระหลวงพ่อรวยนะคะสวยๆเดิมๆรุ่นสร้างโบสถ์องค์นี้ก็จะอยู่ที่200ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยๆเดิมๆค่ะและนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร 082-754-7110 หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 082-754-7110 ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ